มี Cloud ส่วนตัวไว้เก็บข้อมูลด้วย WD My Cloud Home ยุคนี้นะคะหลายๆ คนเริ่มหันมาเก็บข้อมูลโดยใช้ Cloud กันมากขึ้นค่ะ เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะก็สามารถที่จะเปิดได้ตลอดเวลาเลย แต่ว่าถ้าใครที่มีข้อมูลเยอะเนี่ยก็อาจจะเสียค่าบริการรายเดือนให้กับผู้ให้บริการค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเรามี Cloud เป็นของตัวเอง ดีกว่าแน่นอนแหละ ครีมขอแนะนำ WD My Cloud Home นะคะ ตัวนี้มีความจุถึง สี่ เทราไบต์ค่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่เก็บรูปเก็บไฟล์วิดีโอใหญ่ๆ โฟร์ เค หรือว่ารูปเก่าๆนะคะ เพียงพอแน่นอนค่ะ และที่บอกว่ามันดีกว่าเนี่ยดีกว่ายังไง คือตัวนี้นะคะเป็น Cloud ส่วนตัวค่ะ ก็คือไม่มีผู้ให้บริการมาคอยควบคุมนั่นเอง แปลว่าอะไร แปลว่านอกจากเราแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นั่นเองค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เชื่อมต่อกับเราเตอร์ค่ะ ก็จะทำการออนไลน์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะจัดเก็บหรือว่าสำรองข้อมูลเพื่อนๆมาไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ มันต่างจาก NAS ยังไงนะคะ อุปกรณ์นี้ต่างจาก NAS ค่ะ ตรงที่เป็นโซลูชันแบบใช้งานง่ายนะคะ เพื่อสำรองข้อมูล ไฟล์รูป ไฟล์วิดีโอนะคะ ไฟล์งานต่างๆค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถเปิดและก็แชร์ได้ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันของ My Cloud Home ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าตัว WD My Cloud Home กันดีกว่านะคะ คือครึ่งด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ WD นะคะ อยู่ทางด้านหน้านี้ ส่วนครึ่งล่างนะคะ ก็จะเป็นลวดลายค่ะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ สีเทาค่ะ เรามาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศไว้ระบายความร้อนไม่ให้สะสมในตัวเครื่องค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องให้ลมเข้าค่ะ แล้วก็มียางกันลื่นมาให้ด้วย ส่วนขนาดนะคะ ความกว้างค่ะจะอยู่ที่ ห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องค่ะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เอาไว้เสียบกับ external เอส เอส ดี หรือว่า Flash Drive นะคะ เพื่อย้ายข้อมูลลงใน My Cloud Home ได้ง่ายๆเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็จะมีช่องสายแลนนะคะ เอาไว้เชื่อมต่อกับเราเตอร์เวลาที่เราใช้งานค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นช่องเสียบไฟอะแดปเตอร์ค่ะ การติดตั้งนะคะ ก็บอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะเสียบไฟ จากนั้นนะคะก็ต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ my cloud dot com นะคะ จากนั้นก็เลือกเป็น Setting My Cloud Home ค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็ตั้ง username แล้วก็ password เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ อย่างที่คิมบอกไปไว้ข้างต้นนะคะ ว่าเจ้า My Cloud Home เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย แต่ว่าสามารถใช้งานอะไรได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ สามารถที่จะสำรองข้อมูลจากสมาร์ทโฟนนะคะ แท็บเล็ตค่ะ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ ไปไว้ที่ My Cloud Home ค่ะ ผ่านแอปในมือถือหรือว่าเบราว์เซอร์ของ my cloud dot com ค่ะ สอง สามารถสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัติจากมือถือนะคะ โดยเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะลืม backup นะ อย่างเช่นวันหนึ่งนะคะ คิมทำโทรศัพท์มือถือหายหรือว่าบางวันเบลอค่ะ เผลอลบรูปลบไฟล์ต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลที่ backup แล้วอยู่ใน My Cloud Home ค่ะ หลายคนคงเกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะ จะใช้คุ้มหรอ เราใช้คนเดียวคงไม่มีข้อมูลไปเก็บเยอะหรอกมั้ง หรือว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้คุ้มแน่นอนค่ะ เพราะเราสามารถที่จะแชร์กันได้นะ จากคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนก็ได้ค่ะ ไม่ใช่แค่แชร์กันซื้อนะคะ แต่ว่าเราแชร์กันใช้ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเครื่องนะคะ สามารถใช้ได้หลาย user นั่นเองค่ะ แล้วก็ user แต่ละ user นะจะไม่เห็นข้อมูลของกันและกันนะคะ แถมยังสามารถเลือกได้ค่ะว่า user นี้ให้ใช้ข้อมูลเท่าไหร่ อย่างสมมุติว่าครีมเนี่ยออกเงินเยอะหน่อยใช่ไหม ก็ใช้ไปเลยสองเทเลไบต์ เพื่อนอีกสองคนก็ไปคนละหนึ่งเทเลไบต์ก็เพียงพอแล้วค่ะ เจ้า My Cloud Home ตัวนี้นะคะ จ่ายแค่ครั้งเดียวค่ะ ไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือน ซื้อแค่หนึ่งเครื่องนะคะ สามารถใช้งานได้หลายคนค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องพกพานะ ตั้งไว้แค่ที่เดียวค่ะ เปิดไฟล์ได้ทุกที่เพียงแค่เพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ต สะดวกสบายเก็บไฟล์ได้เยอะต้องมีกันแล้วนะคะ ขนาดเริ่มต้นนะคะก็คือสองเทเลไบต์ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสามเทเลไบต์ สี่เทเลไบต์ หกเทเลไบต์ แล้วก็แปดเทเลไบต์ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ เจ ไอ บี ทุกสาขาหรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่งครบ สามพัน บาทค่ะ เรามีบริการส่งฟรีใน สาม ชั่วโมง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ